อุ๋งอิ๋งตกใจ เล่นสงกรานต์บนเวที แล้วเจอเหตุการณ์นี้ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงสาวน้อยน่ารัก หมอลำน้องใหม่อย่างน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันนะคะ หรือที่แอดเรียกน้องว่าน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรอุดทุมค่ะ ซึ่งมีพ่อพ่อแม่แม่แฟนคลับได้มาคอมเมนต์ว่านามสกุลอุดทุมของน้องอุ๋งอิ๋ง เป็นนามสกุลที่ครูตั้มตั้งให้เป็นนามแฝงของน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ ซึ่งชื่อและนามสกุลจริงของน้องอุ๋งอิ๋งก็คือ รัตนาพรหอมนวล ซึ่งแอดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ที่พูดชื่อน้องไม่ถูก แล้วก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งมากๆเลยนะคะ ที่มาคอมเมนต์บอกแอดให้ทราบถึงเรื่องดังกล่าว ต้องขอขอบพระคุณมากๆค่ะ ซึ่งหลังจากนี้แอดจะขออนุญาตเรียกน้องอุ๋งอิ๋งด้วยชื่อและนามสกุลจริงของน้องนะคะ สมควรหรือไม่สมควรประการใด พี่ๆแฟนคลับทุกคนสามารถคอมเมนต์ติชมกันได้เลยค่ะ หากเห็นสิ่งใดไม่เหมาะสมและไม่สมควร สามารถคอมเมนต์แจ้งให้แอดได้ทราบ และแอดจะนำไปปรับปรุงค่ะทุกคน เอาล่ะค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงเทศกาลสงกรานต์กันนะคะ เป็นเทศกาลที่จัดขึ้นทุกปีค่ะ แต่สามปีมานี้ต้องงดจัดเทศกาลสงกรานต์กันนะคะ เนื่องจากเจอสถานการณ์โควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะ ซึ่งมาปีนี้ปี สองห้าหกหก สามารถเล่นน้ำสงกรานต์ได้ค่ะ ซึ่งไม่ว่าจะไปที่ไหนก็มีแต่คนเล่นน้ำกันนะคะ ดูแล้วทุกคนน่าจะเก็บกดมานานมากๆค่ะ ซึ่งสงกรานต์ปีนี้ดูคึกคื้นเป็นพิเศษนะคะ ไม่เว้นแม้แต่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ เล่นกันถึงหน้าเวทีกันเลยทีเดียว โดยมีการปะแป้งทั้งหมอลำทั้งนักร้อง รวมถึงแฟนคลับหน้าเวทีค่ะ บางคนไปขอปะแป้งน้องอุ๋งอิ๋งถึงหลังเวทีกันเลยทีเดียวค่ะ เล่นสงกรานต์กันสนุกทีเดียว ซึ่งดูจากสีหน้าน้องอุ๋งอิ๋งแล้วคงจะสนุกมากๆเลยใช่ไหมคะ ต้องมีคนขอปะแป้งน้องเยอะมากๆแน่นอนค่ะ ซึ่งน้องอุ๋งอิ๋งก็น่ารัก เป็นกันเองกับแฟนคลับมากๆ ซึ่งอาจจะมีพ่อๆแม่ๆแฟนคลับบางส่วนนะคะ ที่เป็นห่วงน้องอุ๋งอิ๋งในเรื่องนี้ อาจจะกลัวน้องถูกละเมิดสิทธิ์อะไรต่างๆนะคะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะคะทุกคน ทีมงานคอยดูแลความปลอดภัยให้น้องอุ๋งอิ๋งเป็นอย่างดีแน่นอนค่ะ บอสโจคงไม่ปล่อยให้น้องอุ๋งอิ๋งเป็นอันตรายแน่นอนค่ะ ซึ่งอยากฝากให้พ่อพ่อแม่แม่แฟนคลับทุกคนเล่นกับน้องอุ๋งอิ๋งอย่างน่ารักน่ารักนะคะ เพราะน้องอุ๋งอิ๋งน้องก็ยังเป็นเด็กอยู่นะคะ ซึ่งมีแฟนคลับบางคนอาจจะทำให้น้องอุ๋งอิ๋งตกใจก็เป็นได้ค่ะ แต่แอดเชื่อว่าก็เป็นส่วนน้อยนะคะ เพราะส่วนมากแฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งมีแต่คนน่ารักน่ารักทั้งนั้นค่ะ มีความเป็นผู้ใหญ่ทุกคนเลยค่ะ ซึ่งอยากให้ชื่นชมน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ แม้ว่าจะเป็นวันหยุดเทศกาลสงกรานต์แต่น้องก็ยังทำงานค่ะ แล้วทุกคนล่ะคะ วันหยุดนี้ไปเที่ยวที่ไหนบ้าง คอมเมนต์มาเล่าให้กันฟังด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน